สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ BoxSkin Gaming นะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับ Hero Devourer นะครับผม ก็ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะก็ ไม่ได้กลับบ้านนั่นเอง เล่นบนมีตัวเดียวอ่ะ บนตัวเดียวนะ คิดว่าน่าจะเอาได้ปะ น่าจะเอาได้ไหม แล้วดูโดนฟินนี่จบเลยนะ ปัญหานี่เคลียร์เลย มันไกลว่ะ
ขึ้นมามันก็ตายโอ้โห
โอ้โหเยอะ
มันสเต็ป
ดีเลยชิบหายเลย
ศัตรูหายไป
โอ้งงตลอดเล่นว่ะ
โอ้ย แป๊บมาต่อเลยแม่งทีมผมแม่งด่าดีอะ
เยี่ยมีตัวเติมมานะให้ไปเล่น
ชิบหาย
3-2 กูงงยิบหาย
<laughs> อ๋อใจเย็นใจเย็น อ๋อใจเย็นใจเย็นค่อยๆไป
ไปเอาตัวใครเขามาเล่นไว้เหี้ย
ตายแล้วผม
กูโดนฆ่าอีกกับหมูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส ตายแล้ว
อ้าวโอ้โห
<laughs>
ยันเล่นแจกดิ เดี๋ยวเราลงล่างเองก็ได้
อ๋อใจเย็นเยอะ
มันไม่เกี่ยวหรอกอารมณ์อโลนอะไรอะ
เอาแล้ว
เล่นเป็นมันต้องไม่ตาย
ฟังเพื่อนด่าไปก่อนนะครับผม
รู้อยู่ตัวเดียวเดินเข้าไปหาเขาเฉย นี่ออกไปถึงก็เป็นเลย
โอ้ชน ดึงออกให้หน่อย
ศัตรูหายไป
ลองดึงได้นะเดี๋ยวเติมมานะให้
โอเคครับผม
ได้ <laughs> โอ้โห
ดึงไปเถอะ
เจ็บ <laughs>
ดึงแม่งหมดทุกอย่างแล้วทีเนี้ย
เจ็บถึงตรงนี้
<laughs> โดนไม่โดนดึงไว้ก่อนครับผม มีเติมมานาขนาดนี้
โอ้โห วันนี้ก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ซุ่มป่า
ถ้าเติมให้เรามันจะดีเลยนะเนี่ย
ดูมันจะเดินทางไหนเนี่ย
คนเล่น
มันเห็นปะวะ
เอออยู่ไปนั่นแหละ อ้าวมันอยู่คนเดียวมันทำได้ป่ะ เฮ้ย
โดนแล้วผม โดนแล้วครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม
เฮ้ย
ทำได้ดี
นี่มัน1 รุม 2มา2 รุม 1วะ
ศัตรูหายไป
จัดเลยจัดเลยมาบีบเลยบีบเลย
ไล่ไปเลยครับผม เอาได้อยู่นะ <laughs> กูตลกตลอดเลยเฮีย อุ้ยเฮีย3ตัวไอ้สัตว์ถอยบอล
โอ้เยอะมากเลยโว้
ตันหน่อยโอ้โห สวยละเรียบร้อยกู ถ้าเดินต่อก็ตาย <laughs> โดนสตาร์มีมาดอนอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยระวัง3ตัวน่ะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
ขอกำลังเสริมหน่อย บูทมาแล้วไป กำลังไปเพื่อนใจเย็น เอาแม็กมัด โดนสาหร่ายครับผม โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยเหี้ยแหลกมาก
สักตัวเพื่อน
เฮ้ยโอ้ยเพื่อนผมแม่งอยู่ด้านหลังโดนสตันหมดเลยอะ
รอเดินมานี่รอเดินมาผม
ดันโดนสตันกันหมดเลยอะข้างหลัง ยังได้อยู่นะ
โอ้มันขึ้นอยู่ใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แก้ตัวก่อน สกอร์ไม่สวยอะค่า1ตาย2อะ
เออ
ตายนำได้ไงวะเนี่ย
มันยังไม่มาแน่นอนเลย
เชิบเชิบเชิบ เดี๋ยวกูจินตนาการล้วนๆเนี่ย มาแล้วผม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมฮิวสวย โอ้ตายกูโดนซูมโถ่เอ้ย ทำไมทีมเขาไม่ skill เยอะจังวะ มันวะนี่เกมแรกก็มันเลยเนี่ย โดนเขากดดันเนี่ยมันชิบหายเลย <laughs> เย้ยไปครับผม ต้องมีขวดแล้ว ตายนำอ่ะ ไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ ไม่ใช่เลยเนี่ย ขาดหวานวะ มองไม่เห็นเลย เฮ้ยโอ้โหคลิป มองไม่เห็นวะ
นายมีบัฟแล้วใช่ปะ นายยังไม่อัพบัฟใช่ปะ
ยัง
โอ้โหโดนทุกเลนนะผม ขาดขอหวานกลางอันหนึ่งได้ปะ
ว่ามันหมดอ่ะเพื่อน
ใช่วางหมด้
เรียบร อย
ผมก็เคยเอาเนี้ย
เอารอก่อนรอก่อน ไอเชี่ยแม็กมัดแม่งกวนตีนว่ะ มันต้องโดนนะเนี่ยอย่างเงี้ย ส่งมาส่งมาส่งเสื้อก่อน นกกูล่ะโอเคครับผม
แม็กวับนั่งมีบิงแล้ว ระวังโดนข้อมันยืนตัวเดียวพอละ
อยู่ไกลอยู่ ทีมเขาตีไกลและส่วนใหญ่นะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
มันรู้ มันอ่านเลย
รอเขาพลาดนะเฮ้ยมาแล้ว
โดนแล้ว
กัดป้าทางหน่อยเพื่อน
เข้าได้ไหมสักตัวได้ไหม
อยากเข้าอยู่อยากเข้าอยู่
ไม่มี
สัตว์
ไม่มา
อันนี้ แม่งหยุด
นั่นตีกู มันเพื่ออะไร
แดกครับผม ได้ไปอีกหนึ่ง ฟินกำลังมาว่ะ โอ้ยเชี่ยติดสาหร่ายอีก
Uh-oh, those waves are building up.
เมื่อกี้ผมเดินพลาดเดินไปติดสาหร่ายเฉย โอ้ติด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 ใจเย็นใจเย็นลุงพี่ เอาได้ปะเนี่ย โอ้โหกัดไม่ทัน
โอ้ยโทษว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ดิจิตสัมผัสนะเนี่ย ดึงแหลกครับผมเติมมัน ได้ตลอดต้องใช้ตรงนี้ เหมือนจะโดนใบ ไม่มาเว้ย เล่นบน โอเคครับผมอะดรีนาลีนไปฟาร์มก่อน ปัดฮันเตอร์เอาเดี๋ยวเยจอพับ
ยี่บัตรแม่งอยู่แถวเนี้ย เข้าหลังเราเนี่ย
เอง มีปะวะ ไปไหนแล้วไม่รู้
ดึงเลย
อยากดึงอยู่อ่ะ
โดนไหม
ยืนไกลว่ะ
เฉยเพื่อนอยู่เฉยดิ
มาแล้วผม ตีไปแล้วจังหวะนี้
โอ้ยลึกไปว่ะตามไม่ทัน
โอ้ยเชี่ยเอ้ยกัดไม่ทันปะโถ กูกัดไม่ทันอีกแล้วว่ะ ยิงหน่อยยิงหน่อยซอยเพื่อนหน่อย
โอ้ ปวด ตายเถอะ
เอา เก็บกัดอยู่กัดอยู่สวย
กูก็ไม่ได้อะไร
เอาล้ม เอาเข้าไปครับผม AOE
เนี่ย
skill อย่างมันน่ะทีมนั้นน่ะ
ถอยถอยถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ
แม่ตะไล ขัดใจจังวะ กูไม่รอดแน่ๆไอ้สัตว์
เอาป้อมทันนะ มีเบ็ดมันไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยมาวิ่ง
สาม
เอาซูม
ไปลงลงลงครับตอนนี้
โอ้โห บัตรแอนตี้ ว่าจะรอดแล้วเชียว กันเหนียวอ่ะ
ไม่โดน
เดี๋ยวบัตรฮันเตอร์แม่ง รอได้บิงก่อน เวลเขานำห่างเลยบัตรฮันเตอร์รู้สึกว่าเขาจะได้ฆ่
ธรรมดา มันเกมมันก็ต้องทำเนี่ยทำเดียว
าไป5 ตัวแล้วอะ
มันเล่น
ไม่นำก็แปลกอะ ฟินยังเวล9อยู่ครับผม ไป ทีมเราก็เลเวลสูงสุดอยู่ที่13เองเป็นหลอดนะครับผมโซโล่อยู่ล่าง
ขอเลือดหน่อยดิอยู่ปะล่ะ
มาแล้ว
มา
ขึ้นข้างบนดีกว่าวะ
กลับมา
เข้ามา โอ้โห
โอ้โห
กำลังจะได้แดกอยู่แล้วดันทีมเราดันบวกกันอยู่ข้างล่างนะครับผม
โอ้
มาแล้วได้ตัวนึงครับผม สโลว์ดิสโลว์ไปดิ
เจ๊ไม่ได้ต่อยกูแล้ว
ไล่ไป
ไม่ต้องไปไล่เลยไม่ต้องไปไล่มันตายแล้ว
โอ้ ตามเข้ามาเติม เออ
เพิ่มเลือดดีเดโวเพิ่มเลือด
เพิ่มอยู่
น่าจะทันอยู่อะ
ได้ครับผม
ไม่กูจะเล่นตลอดกูเริ่มเซ็งแล้วนะเว้ย
บอดมึงเอา skill ไว้ที่กูตัวเดียวอะ
มาได้บิงแล้ว
อีก 600 เพื่อน 600 ได้ลาฟ้าแล้ว
ไปที่ผมคนเดียวเลย
บอดแม่ง skill ใส่แต่กูอะ กู
ใช่เดี๋ยวกูไปเล่นแต่บาทรอบนี้เลย
จะได้เป็นป่าล่ามั้ง
ไปครับผมพาผมไปไหนไปหมดอะ
เฮ้ยช่วยหน่อยนิฟลาเอาตีโอ้
แตกเข้าไปครับ
จริงว่ะเพื่อนขอบคุณมาก
ได้อยู่
กลับเถอะกลับเถอะ
ขอมานาขอ
เล่นอย่างงี้โอเคเหรอ
อย่าขอเลยกลับเถอะ
อะไร
เอาป้อมก่อนไหม
ขออะไรเราว่ามีวาร์ปไง วาร์ปเราไม่มีใช่หรอ
200เว้ยขอคีฟนะเว้ยขอคีฟสองป้อมไม่ได้มั้ง
ป้อมก็ได้แล้วมั้ง200อะ เลนกลางแย่แล้วผม <laughs> หลอดแม่โคตรสโลว์อะ
ไปช่วยรอก่อน
เอาดิ เรียบร้อย เฮ้ยเอาฟินดีกว่ามา เดี๋ยวผมบินเข้าไปกัดเลยนะ มาแล้วครับผม สวย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ
โอ้โหคนอยากไปช่วยล่างเลยมันตีว่ะเพื่อน
มาว่ะ มาว่ะ ยังไม่จบยังไม่จบโอ้โหเอ้ย จะบิงได้อยู่แล้วนะเมื่อกี้ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยดิเออ
วิสุดท้ายแล้วอ่ะ
นี่ไม่สเปซบาร์นี่นะ
โหหลอดโคตร
แม่งโดดหนี
เราสเปซบาร์
โหดอ่ะ โหนอนโดนหนีแล้วครับ เฮ้ยแต่มี PK นะ กิวหนึ่งไม่ถึงนะผม
อ้าว
วิ่งโคตรเร็วอะโคนอส เฮ้ยมีมอดอนมาหวานแน่เลย
รอมา ตี
มีมอดอนน่าจะหวานว่ะ
รอมีคนเดียว
มาแล้วแอนตี้นิมฟอร่า เรียบร้อยครับผม บอดแบบไปแล้วอะ
You and I are gonna be real good friends.
เดี๋ยวเราไปเล่นกลางดีกว่า ดันกลางเลยวะ
ได้
อ้าว
อ้าว
ไอ้โมรัสยังอยู่
เชี่ยยังไม่จบว่ะ
ที่มันห้าวจริงเลยนะ
เฮ้ยขอนะ เฮ้ยนายจะเอาก็ได้เอาไปเอาดิ
เอ้า
กูจะให้ไม่เอาอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้เลยดีกว่าเพื่อนให้เพื่อนไปเถอะ
เอ้าแม่งบอกเอาเถอะเอาเถอะ
โอ้ คลิป
ไม่มีใครเอาสักทีกูก็วิ่งมาเอาดิ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ที่ป่าจะตีตายเนี่ย
ลองพอดีไม่ได้พอดี
โอ้โหติดสาหร่าย
เอาดิในป้อมไม่ตาย
ติดสาหร่ายวะโทษ
นายหยุดพลังให้ผมเลยนะ
กลางอ่ะกลางอ่ะเอาหน่อย สวยโอ้ยเอติ
10 วิมี 4
บัตรฮันเตอร์บัตรฮันเตอร์ ดึงเพื่อนมายังไม่โดนเว้ยยังดียังดี
7 วิ 7 วิ
สโลครับผม ถอยไปก่อน
หมดแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้ว
ตามมาตามมาผมดักหน้าอยู่
มึงเห็นกูว่ามึงเห็นกูไหมเมื่อกี้
<laughs>
อันติกู ฟินซูมกู ฟินผู้กูอีก
เฮ้ยขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ
สังเกตว่าพวกมึงไม่เป็นเหี้ยกันเลย หรือว่ากูกดคนแรกวะหรือยังไงอะไรวะ
ได้อยู่ได้อยู่
บอก
จะอิ่มอยู่แล้วไม่กูไม่ตัวสุดท้ายไปดึงต่อหน้าเขาซะงั้นอะ
Tower defense.
บัตรฮันเตอร์มาไหมเนี่ย
เอามานาเพื่อนรอแป๊บนึง
โอเคโอเค เดี๋ยวเราดูก่อนนะเผื่อเรียน เฮ้ยวาร์ปล่างได้ปะ
ได้
ไปครับผม
แม็กมัดถ้าลงไปแม่งบิงหนีพอดีอะเพื่อนมันแผงมันก็บิงแล้วเดี๋ยวรอมันทืบหลอดนะ
ไม่งั้นก็รอวาร์ปในป่าแหละ
เออ
เดี๋ยวรอ ออกมาล่อคีปเล่นกัน
มันไม่สู้หรอก
ตัวไหนดีวะ
มันไปไหนกันหมดวะ
เฮ้ยล่างวะ
ลงแล้ว ลงแล้ว
ไปครับผม
จบ
โหยังไม่ทันนำมะเขือเลย หายโคตรเร็วอีกตัวหนึ่งในป่าตรงเนี้ยวิ่งมาบัตฮันเตอร์ ดันป้อมเลยดันป้อมเลยเสียเวลาวะเดี๋ยวมันก็มา
ดันป้อมเล่นเดี๋ยวผมเล่นมันเองเดี๋ยวผมเล่นมันเอง
เออดันป้อมไปดิ
ต้องอย่างนี้ดิ ก็เป็นงานนะครับผม ผู้ชมหรือด่าเนี่ย
ได้
ผมเน็ตโทรศัพท์ทำไมช่วงหลังเริ่มกระตุกนะช่วงแรกอัดคลิปไม่กระตุกนะครับผม
โอ้โห
ออกช่วยไม่ทันว่ะเพื่อน อยากจะไปช่วยอยู่
จะดีนะ
มาไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เลย
แค้นส่วนตัวแค้นส่วนตัว
คนนั้นโมโหโมโหหิวโมโหหิว
มา Codex รัวๆครับผม สายนี้ warp ลง combo
ไม่มีเลย
เฮ้ยกลาง
รอลงมาดีกว่า
น่าจะเยอะ 3 ตัวแล้วกลางมานาติแล้ว
อ๋อ โอเค
ลาวาเซอร์ครับผม
โอ้แข่งนี้ขาด
อ้าวสวย ดึงดีครับผม บวกไป อ้าวแล้วทำไม Codex ผมไม่มาส่งวะ นึกว่าขั้น2แล้วเมื่อกี้ฉีดไม่ตายโธ่ เดี๋ยวเราหลบก่อน <laughs> หามุมดึงดีๆก่อน
โอ้ยคลิป
ได้อยู่นะพูดถึง กลัวเพื่อนตามไม่ทันครับเดี๋ยวเราดูก่อน Codex ขั้น3แล้ว มีมัดดอนฟินโอเค ไปเลนบนนะผมเลนบนน่าจะบวกอ่ะ
บัตรมาคิวเว้ย
เฮ้ยไปช่วยฟีฟ่าไม่ต้องรับหนี
มาแล้วมาแล้วรอซ้อนอยู่ อ้าวเวรกรรม
ไม่เอาเพื่อนกลัว
<laughs> วาร์ปลงล่างเฉย นี่ไง
มังกรเยอะมันค่อย
บวกได้บวกได้ผมมี ulti อยู่ครับบวกได้นะ
4 คนว่ะ
ผมมี ulti อยู่ ผมมี ulti เพื่อนเดี๋ยวผมลงจังหวะชุลมุนให้
โอเค
เหรอ
โอเคครับผม
ดูอยู่ผมดู map อยู่ เอ้า
เอาติดคีปปะโถเอ้ย
ใครโดนใครโดน
กันปันนัดที่เลยบัตรเร็วเร็ว โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วผม
มันไอ้นี่ไปว่ะดีเอ็มผมไม่ทันว่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย สโลอ่ะ
ถ้าผมเป็นนายนะผมจะลงมาขู่ลง
อะไรวะมันตายตัวเดียวเองเหรอวะเนี่ย
เอาไม่ได้ครับ
มาขู่ไว้ก่อน
นึกว่าจะติดมาสักตัวสองตัว ฟินวินวอล์กเว้ย หาจังหวะนะครับ
ใจเย็นถ้าไม่ได้ลงมาเอาของก็ได้
สกอร์ตอนนี้ค่า 8ตาย5นะ
รอตีผมก็ได้
ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย
เอาเลย
เอ้า
เอาเชี่ยบวกกันเฉย
อ้าว
เวรกรรม
เห็นเพื่อน เองแล้วถอย
ถอยเถอะถอยมาถอยมาถอยมาเลย
ลงมาก่อนลงมาก่อนทั้งนั้นนะ
เพื่อนมาหาเพื่อนเดี๋ยวผมมาดู โอ้ไปดึงเพื่อนอินเตอร์เลย
โคตรพลาดอ่ะ
งานนี้
9 วิ9 วิมีติ
รอดิ
ไม่ได้แมงมันในนี่มันเห็นแม่งบิงหนีเสียฟรี
เออ เอาลงผมแล้วเนี่ย ลงกูละลงกูละ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยดันนี่
ฮะ
ไม่รู้อ่ะกูวิ่งอย่างเดียวอ่ะ <laughs> จะหันไปแดกต่อซะหน่อย
เดี๋ยวโวมานี่เดี๋ยวโว
ไหนอ่ะ
นี่เราช่วยนายนั้น
สวยครับผม ขอบคุณครับ
อ้าว เอาอะ
ดีนไปก็มั้งดีน
โอ้ย ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้เล่นพักใหญ่เลยนะ
เฮ้ยเอาอะ งานนี้ไม่เอา
ไม่ค่อย work เลย ขึ้นไปกินข้างบนเลยได้ไหมเนี่ย มาแล้วครับผม
อ้าว
โคตรโหดกระโดดยิง
อยู่เฉยอยู่เฉย
อ๋อ ปิงโอ้โหมันนี่เพิ่มเลือดเลยเนี่ย นึกว่าเติมยาแดง ทำไมมันเบาจังเลย เกมนี้ผมว่าน่าจะอยู่ตัวแล้วแต่ตอนนี้ขึ้นบาแลกไม่ได้ แม็กมัดนี่เล่นผิวอยู่นะครับใช้ได้อยู่ ไฮโตด้านล่าง
เราเขาปากหวานตรงนี้นะไม่เขา
เอาเข้าแล้ว กินหมูเปล่า นี่ไงหมูหมูหมูมาแล้วหมูมาแล้วคอเด็กไปดิจังหวะนี้ คา10ตาย5แล้วผมคอเด็กล้วนๆแน่
รอด้วยรอด้วย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้สู้นะเนี่ยสู้มากเลยนะสู้มานาย
กัดอีก10วิว่ะ มีกัดอีก10วิอ่ะ
อันตีเอา ก็นะแป้งของใช่คนนอนอันตีเอาคนนอนนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไม่ต้องเดินไปเราอันตีไปดิ
อ๋อยังไงแจมตีไปหรือยังเดินไป
โอ้
รอดึงใหม่ครับผม
เฮ้ยนายไปไหนแล้ว
โอ้โหกัดไม่ทันปะโถเอ้ย นิ้วไม่เร็วนะ
พี่เป็นเก่งนะ
<laughs> พี่เจี๊ยโอ้ยจะแดกอยู่แล้วเชียว
อ้าวเพื่อนตีอ่ะ
โคตรเหี้ยเลยโอ้จังไรสัสๆอะ ไปไหนแล้วผม เอ้าดึงอะไรวะเนี่ย เอาคอนแล้วครับ โอ้โห มันว่ะ สกอร์อยู่ที่13นะครับผมค่า13ตาย6ตัวนะ ไว้เจอใหม่ part หน้าครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชอบ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม